じゃ流れを説明して。
เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม KUMAJI_KMaJiMA นะฮะ วันนี้เราจะมาทำรายการช่วง Waifu รายตามใจฉันกันนะฮะ และนี่ก็คือ Uruha Rushia แต่ก่อนเราจะมาพูดถึง waifu รายตามใจฉันวันนี้ เรามาพูดถึง Uruha Rushia กันก่อนดีกว่าว่าเขาคือใครกัน งั้นไปเริ่มได้เลย ไป rushia เป็นยูทูบเบอร์เสมือนจริง เกี่ยวข้องกับ Hololive เป็นส่วนหนึ่งของรุ่นที่ สาม ของ VTuber ภายใต้ชื่อ Hololive Fantasy และวันเปิดตัวของ Uruha Rushia คือ ปี สองพันสิบเก้า เดือน เจ็ด วันที่ สิบแปด rushia นั้นมีอายุ สิบหก ปี เกิด ยี่สิบสอง มกราคม สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม ราศี ราศีกุม และเมื่อเราทำความรู้จักกับ Uruha Rushia กันไปแล้ว มันก็ถึงช่วงเวลาของ waifu ตามใจฉันแล้วนะครับ เริ่มกันได้เลย rushia เนี่ยก็นับว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่พูดจานุ่มนวลไร้เดียงสาขี้ตกใจแล้วก็เธอใจดีด้วยแหละ ใจดีมากๆเลยนะ แต่ว่าในพื้นหลังความใจดีของเธอน่ะ เธอก็สามารถที่จะโกรธได้โดยถ้าเกิดโดนแฟนๆน่ะแซวเรื่องหน้าอกเล็กนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะคำว่ากำแพงหรือว่าเขียงนะ เธอก็จะสะดุ้งตลอดเลยเมื่อได้ยินคำเนี้ย แล้วก็มีอีกบุคลิกหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับ rushia เลย นั่นก็คือบุคลิกยันเดเระ มา และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ว่าทำไม Uruha Rushia ถึงน่ารักก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
なのです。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